สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพ แล้วก็หาคำตอบนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพและก็หาคำตอบได้นั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหานั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอ่าโจทย์ปัญหาของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยสองอย่างนั่นก็คือหนึ่งเลยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีอยู่สองจำนวนใช่ไหมคะและสองก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองนะคะ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองทบทวนการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้กันก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งเขาให้ประโยคสัญลักษณ์เรามาก็คือ ห้าสิบบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่นะคะ หรือเท่ากับเท่าใดนะคะ อ่าในข้อนี้นักเรียนจะสร้างว่าเป็นอะไรดีคะโจทย์ปัญหาการบวก ในข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองสร้างโจทย์ให้นักเรียนดูนะคะ อาร์มนะคะ สั่งข้าวขาหมูราคาจานละห้าสิบบาท และซื้อน้ำแก้วละสิบบาทนะคะ อาร์มจ่ายเงินกี่บาท อันนี้เราได้ครบหรือยังคะ ได้ครบสององค์ประกอบหรือยัง สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามครบหรือยังคะ ครบแล้วใช่ไหมคะอ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คืออาร์มสั่งข้าวขาหมูราคาจานละห้าสิบบาท และซื้อน้ำแก้วละสิบบาท ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออาร์มจ่ายเงินกี่บาทนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกันข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้ก็คือ สี่สิบลบสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะคะ ในข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ เราจะเอาจำนวนสองจำนวนมาลบกัน นักเรียนคิดว่า จำนวนหรือราคาสี่สิบเนี่ย นักเรียนคิดว่าควรจะเป็นของสิ่งใดคะถึงจะเหมาะสม นักเรียนจำได้ไหมว่าในการสร้างอย่างหนึ่งเลยที่สร้างโจทย์ปัญหาอย่างหนึ่งที่เรา ต้องคำนึงก็คือความเหมาะสมและความสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ดังนั้นโจทย์ในข้อที่สองคุณครูจึงสร้างเป็นดังนี้ค่ะ สวนลุงเหน่งนะคะ เก็บมังคุดได้สี่สิบกิโลกรัม และเก็บเงาะสิบห้ากิโลกรัม <coughs> ลุงเหน่งนะคะ เก็บมังคุดมากกว่าเงาะกี่กิโลกรัมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคุณครูสร้างโจทย์ปัญหาได้ครบองค์ประกอบหรือยังนะคะ สิ่งที่โจทย์ กำหนดมาให้นะคะสองจำนวนก็คือสวนลุงเหน่งเก็บมังคุดได้สี่สิบกิโลกรัมและเก็บเงาะได้สิบห้ากิโลกรัมส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือลุงเหน่งเก็บมังคุดมากกว่าเงาะกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็เอาจำนวนสองจำนวนมาลบกันแล้วก็หาคำตอบนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะลบยี่สิบเท่ากับสามสิบนะคะอ่าทีนี้ในข้อนี้ตัวตั้งของเราเป็นยังไงเรารู้ จำนวนไหมคะเราไม่รู้ใช่ไหมคะดังนั้นในการสร้างโจทย์ปัญหาคุณครูจึงสร้างดังนี้ค่ะ วันนี้แม่ให้เงินมาโรงเรียนจำนวนหนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะอ่าจากนั้น นำเงินไปฝากธนาคารโรงเรียนยี่สิบบาทเพราะว่ามันเป็นการลบนะคะดังนั้นเราต้องเอาเงินออกจากกระเป๋าของเรานะคะ เหลือเงินใช้ระหว่างวันสามสิบบาทอ่าเมื่อเอาจำนวนหนึ่งลบยี่สิบบาทแล้วเหลือเงินใช้ระหว่างวันสามสิบบาทแต่สิ่งที่เราต้องการรู้ในข้อนี้คืออะไร เงินจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นคำถามในข้อนี้ของเราจึง ถามว่าแม่ให้เงินมาโรงเรียนกี่บาทนั่นเองนะคะวิธีการเราก็คือจะนำเอาผล ผลลบนะคะบวกกับตัวลบแล้วจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะอ่า ค่ะทีนี้เดี๋ยว คุณครูจะพานักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพแล้วก็หาคำตอบนะคะอ่าถ้าใครมีกระดาษทดมีสมุดนะคะก็สามารถเอาขึ้นมาแล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ทีนี้ก่อนที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหานะคะนักเรียนคุณครูมีร้านขายของเล่นนะคะเป็น Toy Shop ให้นักเรียนดูนะคะทีนี้นักเรียนดูที่สินค้าของเรามีทั้งหมดกี่อย่างคะ มีทั้งหมดเก้าอย่างใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทตุ๊กตาหมีเท่าไหร่คะกี่บาท สองพันสามร้อย บาท ต่อไปหุ่นยนต์กระป๋อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รถของเล่น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเครื่องบิน ห้าร้อยสี่สิบ บาท รถอะไรเนี่ยรถไฟ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะกลอง หกร้อยห้าสิบ บาทตัวต่อนะคะ เอ บี ซี สามร้อยสี่สิบ บาทแล้วก็ม้านั่งโยกเยกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาททีนี้ในการสร้างโจทย์ปัญหาก็คือเราจะนำเอาราคาสินค้าราคาของเล่นของเรานะคะมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาจะนำมาบวกมาลบหรือว่ามาทำอะไรนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนอยากได้ราคาสินค้าอ่าชิ้นไหนมา ทำการบวกลบกันคะ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะว่าคุณครูจะเลือกเอาสินค้าอะไร ในข้อที่หนึ่งนะคะมาดูว่าคุณครูเอาราคาสินค้าชิ้นใดมาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่าในข้อนี้นะคะคุณครูนำเอาราคาของตุ๊กตาหมีกับเครื่องบินนะคะก็จะได้ประโยคเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะก็คือ สองพันสามร้อย บวก ห้าร้อยสี่สิบ นะคะจากนั้นก็สร้างเป็นโจทย์ปัญหานะคะจากประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ แม่เลือกซื้อตุ๊กตาหมีราคา สองพันสามร้อย บาท และซื้อเครื่องบินราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ จากนั้นคุณครูก็เลยถามต่อว่า แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูว่าองค์ประกอบของโจทย์ปัญหาคุณครูครบหรือยัง อ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีหรือยังคะ มีแล้ว สิ่งที่โจทย์ถามมีหรือยัง มีแล้ว เมื่อครบองค์ประกอบแล้วจากนั้นเราก็แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบได้เลยนะคะ ซึ่งคำตอบในข้อนี้ก็คือแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูโจทย์ปัญหาในข้อที่สองนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะคุณครูหยิบยกเอาราคาของกลองนะคะอ่ามาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ หกร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าใด ซึ่ง สี่ร้อยยี่สิบ นั้นเดี๋ยวมาดูว่าคุณครูให้เป็นราคาของอะไรนะคะ อ่ะ คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ ปลามมีเงินเก็บอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ต้องการซื้อกลองราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากนั้นคุณครูก็เลยถามว่า ปลามต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทนั่นเองนะคะ อ่ะ ในข้อนี้นะคะ เราจะนำเอา หกร้อยห้าสิบ ลบกับ สี่ร้อยยี่สิบ แล้วจะได้เป็นจำนวนเงินที่ปลามต้องเก็บเงินเพิ่มเพื่อที่จะนำไปซื้อกองนะคะ เมื่อนำมาลบกันแล้วคุณครูได้ดังนี้ค่ะ ปาล์มนะคะต้องเก็บเงินเพิ่มอีก สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ถึงจะมีเงินพอที่จะซื้อกลองของเล่นนั่นเองนะคะ ทีนี้ในข้อสุดท้ายนะคะ คุณครูหยิบเอาราคาของตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ กับ ราคาของรถของเล่นนะคะ มาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ในวิธีการลบนะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่ากับเท่าใดนั่นเองนะคะ จากนั้นคุณครูก็สร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ นุ่นซื้อตุ๊กตาราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปลามซื้อรถบรรทุกนะคะ ที่เป็นของเล่นเนี่ยราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากนั้นคำถามนะคะ คุณครูถามว่านุ่นเนี่ยจ่ายเงินมากกว่าปลามกี่บาทนะคะ วิธีการแสดงวิธีทำก็คือ อ่านำเอา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะได้คำตอบดังนี้ค่ะ นุ่นจ่ายเงินมากกว่าปาล์มอยู่ สี่ร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะคะ ซึ่ง นักเรียนนะคะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาที่แตกต่างกับคุณครูออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบก็ได้ แล้วแต่ นักเรียนอยากจะทำนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งเลยนะคะ ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมหรือความสมเหตุสมผลนะคะ และก็องค์ประกอบของโจทย์ปัญหาคืออะไรคะ อ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้และก็สิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนกันจบแล้วนะคะ ก็สามารถสรุปบทเรียนได้ว่า การสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพนะคะ โจทย์ปัญหาที่จะสร้าง จะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนนะคะ คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และก็สิ่งที่โจทย์ถาม ในการสร้างโจทย์ปัญหาจะต้องคำนึงถึงความถูกต้อง ความเหมาะสมของคำหรือข้อความที่สอดคล้องกับการดำเนินการนะคะ และก็ตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของสถานการณ์กับจำนวนที่กำหนดให้ด้วยนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและก็สามารถทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ